งานการไม่ทำลำแต่ติ๊กตอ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 กติ๊กตอกติ๊กตอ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 กงานการไม่ทำลำแต่ติ๊กตอกติ๊กตอกตอกติ๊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 กตอกงานการไม่ทำลำแต่ติ๊กตอก งานการไม่ทำลำแต่ติ๊กตอก งานการไม่ทำลำแต่ติ๊กตอก การงานไม่ทำเลยนั่งเลยจะตีตอกไทยปิดมาทั้งวันไม่ยอมนอนนอนนอนพอทำงานลูกทำทรงแม่ยิ้มลูกทำอะไร เธอสวยเกินไปถูกอกถูกใจเธอมวยตัวเล็กสักเล็กเลยอ่ะตัวส่งหัวใจรัวรัวแล้วเธอก็เต้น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 แบบไปคือเธอเธอรัวเอา
ช่วงนี้เจสบายจะทำมาถึงแล้วนะครับ ในด้านประมาณสักครู่วัยรุ่นรวมตัวแล้วกัน
ใช่ไหมนึกว่าเป็นที่มาจากป่าช้าไม่รู้และไม่เข้าใจทำไมถึงเธอทำให้จังหวะสามารถเป็นที่เป็นคนมันเกินไปแล้วกูอยากจะบ้า กูอยากจะบ้า
ช่วงนี้จัดให้ตามขอครับท่านเจ้าภาพขอเต้นๆก็มาจัดให้เจ้าภาพก่อนแล้วกันนะครับ
มาทั้งวันไม่ยอมนอนนอนนอนพอทำงานลูกทำทรงแม่ยิ้มลูกทำอะไร งานการไม่ทำลำแต่ติ๊กตอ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 กติ๊กตอกติ๊กตอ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 กงานการไม่ทำลำแต่ติ๊กตอกตอกติ๊กตอกตอกติ๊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 กตอกงานการไม่ทำลำแต่ติ๊กตอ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 กงานการไม่ทำลำแต่ติ๊กตอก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 งานการไม่ทำลำแต่ติ๊กการงานไม่ทำเลยนั่งเล่นแต่ติ๊กตอกไทยปิดมาทั้งวันไม่ยอมนอนนอนนอนพอทำงานลูกทำทรงแม่ยิ้มลูกทำอะไร งานการไม่ทำลำแต่ติ๊กตอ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 กติ๊กตอกติ๊กตอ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 กงานการไม่ทำลำแต่ติ๊กตอกตอกติ๊กตอกตอกติ๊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 กตอกงานการไม่ทำลำแต่ติ๊กตอก
ครับผม ดีเจสบะก็มาแล้วครับผม ลงลม ยังพัดแรงอยู่ครับ เลยไม่กล้าลงจอใหญ่ครับผม นี่ลงจอ
โล
กลางครับ
โลเทส โมจะหลงทางจะเพิ่งตื่นเต้น เออหลงไปสามแวงแล้วเขาบอกว่าผิดแล้วไปทำไมสามแวง เลยงง ที่ช้าเพราะว่าหลงทางไปถึงสามแวงมาถามตรงนี้ร้านค้าเขาบอกไม่มีเกต ไม่มีเกตเหนืออ่ะเกือบกลับคืนแล้ว นี่ร้านค้ามุมมุมมุมทางเข้าโรงเรียน ทีหลังก็ไปถามเขาใหม่แล้วเขาบอกว่าไม่มีเกตไม่มีเกตเหนือเอ้า แล้วมันอยู่ตรงไหนกันแน่ ทีหลังนายกต้องไปติดป้ายด้วยนะครับนายกอบต ท่านผู้ใหญ่ท่านกำนันติดป้ายใหญ่ๆเลยเกตเกตเหนือพร้อม จะได้เห็น ถ้าอยู่แถวนี้ไม่ต้องติดเพราะรู้ขี่มอเตอร์ไซค์ก็ไปถึงแล้วก็เห็นอยู่แต่คนต่างจังหวัดฮะ
You are listening to D J John.
นันทวันใจดีอย่างเงี้ย ซื้อขนมชั้นเยี่ยมจากจังหวัดสุรินทร์มาให้กินดีมาก ของไม่อร่อยไม่ซื้อมา ซื้อแต่ของอร่อยมาให้เจ้าภาพกินแล้วจะได้ติดใจคิดถึงนันทวันตลอด สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักแฟนเกตเหนือที่รักและเคารพทุกท่าน สวัสดีพี่ป้าน้องสุภูสุคนครับผม สวัสดีแมวบองโพนกลมกลมคเนีย โมห้อยก็ไม่โชว์ดงกรอยเด้อพวกขมุเลย เออขแมโมห้อยมาอีตีพวกขมุเลย ขอบคุณเจ้าภาพวันนี้คุณตา คุณตาทวด เชนครับ คุณเชนคุณตาโทษเชนโกรำ ขอบคุณคุณพ่อเรืองเรืองเดช คุณแม่ประดับ ขอบคุณคุณ นัทนิชาถ้าผิดชื่อขออภัย ขอบคุณคุณรณชัยคุณนิตยาคุณสมเกียรติและคณะญาติทุกท่าน ที่ร่วมให้เกียรตินันทวันภาพยนตร์ครับ รู้สึกจะจ้างไว้นานนี่สามเดือนหรือสี่เดือนถ้าจำไม่ผิดนี่ นักนี่รีบมาเร็วๆหน่อยเด้อ เลื่อนเลื่อนเลื่อน ไปยกยกอย่างนี้ติด อ่ะรีบมารีบมา นักดิ้นโชว์ตรงกลางเลยจะได้มองเห็น อย่าไปที่มืดมองไม่เห็น อย่าลืมแฟนๆที่มาแล้วเสือปูตรงกลางไว้ก่อนแล้วกัน มาเลยมาเลยโมเลยมาเลย เออ อ่ะมาเลยมาเลยตรงกลางครับผม เดินเข้ามาตรงกลางมีเสื่อปูตรงกลางครับ ขมูเลยยายขมูเลย บอดี้โดนีบอดี้สักบอดี้โดนีบอดี้สัก มึงนั่งตรงนี้เลย โย กราบนมัสการหลวงพ่อหลวงพี่อยู่ใกล้ๆวัดเนี่ย ลืมดู